สวัสดีจ้าทุกคน คือว่ามื้อนี้เรามากินข้าวเปียกเนาะทุกคนเนาะต่อจากที่ เรามาแต่เล่น
สวัสดีจ้า
สบายดีพี่น้อง
มากินข้าวเปียกอยู่ไฟแดงทุกคน
ขี้หลายขี้หลายเลยกู
<laughs> ส่ำนั้นแหละมึงอะ
สบายดีพี่น้อง
ตอนนี้เราก็เป็นบ่ม่วนบ่ซื่นเนาะพี่น้องเนาะสำลงเซ็งเลงมาโคมาเคงเนาะทุกคน มากินข้าวเปียกอยู่ร้านไฟแดงอันนี้ กับคุณแม่นำ เออ คุณแม่ก็เพิ่นก็ยังมาโคงมาเคงคือหมู่เรานี่แหละเนาะจักว่าเป็นจั่งใดบ่ม่วนบ่ซื่น <laughs> เออมาโคงมาเคงเนาะทุกคนเนาะ กินข้าวเปียกนี่ทุกคน
นั่งอยู่นอกนี่เย็นเย็นเลย
เนาะนั่งข้างไฟแดงโลดเนาะ
เออนั่ง
<laughs> นะทุกคน <laughs> อ้าวนั่งคนละโต๊ะใช่บ่
เรา ไม่เอาของเราให้สั่งมาแล้ว
ฮะ
สั่งเบิดแล้ว
สั่งแล้วเอากะเหลา นั่งคนละโต๊ะบ่
มันบ่พอกัน
มันบ่มีพอกัน
ผู้หญิงนะ
เออทางนั้นให้ผู้หญิงนั่งทางนี้ผู้ชายนั่งเจ้านั่งคนเดียวเด้อผมบ่นั่งนำเจ้าเด้อ <laughs> ว่าพาจันเมืองหมื่นมากินข้าวเปียกเนาะทุกคน <laughs> นี่จันเมืองหมื่นนี่
อ่า พากันไปกินข้าวเนาะรอบดึกดึกแล้วเว้ย
แม่น
สิบโมง
ร้านข้าวเปียกอยู่ ไฟแดงเรานี่แหละเนาะทุกคนเนาะ
สบายดีพี่น้อง
มื้ออื่นพู้น <laughs> สบายดี
หิวข้าวแห้งบ่มือจะสั่น
มื้อนี้เราได้กินข้าวอยู่บ่
มื้อนี้เรา บ่ได้สู่กินข้าวเนาะทุกคนอยู่
หิวข้าวแห้งพี่น้อง
คือว่าลดหุ่นเนาะ บ่เสร็จยายนั่งเบื้องนั้น ผัวนั่งเบื้องนี้เนาะ เรียบร้อยพี่น้องเอ้ยนั่งท่าข้าวเปียกก็จนบ่จนสิบ่ได้กินนี่ทุกคน นอกแล้ว คำซีนอกแล้วยาย เฮ้ยกินบ่ข้าวเปียก นอกแล้วทุกคน รับแล้วรับรับค่าอาหารข้าวเปียกแล้ว ปลุกเอาแหน่ฮะ <laughs> น้องรัดกับแม่ไปไสเด้เนาะ ห่างกันเถอะเผื่ออะไรอะไรจะดีขึ้น นั่งโต๊ะไผโต๊ะมันนะทุกคน
ตัวใครตัวมัน
เออ ให้ยายนั่งอยู่หั่นแหละผู้เดียวเพิ่น น้องรัดก็กินอยู่เนาะผมบ่จัก
สบายเนาะ
ทาข้าวเปียกอยู่นะทุกคน มาแล้วทุกคนเกาเหลา บ่ไหวแฮงแล้วคนเฮาเนาะหนักละนี่ทุกคนเกาเหลาเฮาอืมยายเชอรี่
เราบ่มีเพลง
โอ้
เราเราซื่อๆแต่ยัง ไม่ต่อ
แซ่บบ่เสี่ยวฮะปากน้ำกูหน่อยติ
แซ่บ
<laughs> ผู้สาวมาแล้วคำซีเยอะนี่คือเกาเหลาเนาะทุกคนหิวพี่น้องหิวหิวอืมข้าวหนึ่ง
ฮะ
มาคือข้าวหนึ่ง
ไม่นะหายคิวมีแต่ตอนเอ้าอิ่มอยู่บ่ขอกินน้ำแน่
อยู่นอกมาคนนั้น
พักหยาคนนี้
อื้อหือกินแบบบ่ปรุงเอาเรายังไงอืม
คลิปลีคลิปลี
มันจะไปนำเนาะ
สี่ห้าสิบนาที
อยู่นี่แหล้ว
แปดสิบคน
ไปยังพักหยา
ไป
ใช่สิถูกหางอะไรนะไปกินแน่
เสือหิว
บ่บ่บ่ที่ปาก
อ่า
มานะ
ขอพักหน่อยเด้อจาน
อืม
ต้องเกี่ยวเฟอร์หรือเกาเรา
เออ
กินคือหิว เอาเอาวันนี้นะ
ยังไง
กินแบบบ่ปากบ่ติ่ง เบิ่งเท่านี้ของแนว
คน
เน้นเน้นน้ำนะพี่เนาะเน้นน้ำเนาะมันจะเนาะ เป็นจะได้ยูทูบเบอร์แซง หิวแห้งบ่วะ
หิวหิว แบบ บ่ได้อยากเลยมาแต่ตอนเรามาขี่รถมา บัดพอกินแล้วก็เออคือว่าคิดอยาก
มันมัก เอา
เป็นจักเป็นอะไรงงคือกัน
เนี่ย
มันว่าบ่ได้อยากกินไปซื่อๆ
บ่บัดพอมากินแล้วอยากเนาะ
ตอนขี่รถมาบ่อยาก
อืม
โอเค
ตั้งแต่อันนั้นพู้น
ตำบักหุ่งบ่น่าจะได้นะ สาวงามตำ ยายสิริเหงาแหละทุกคนกินคนเดียว
แซ่บๆเนาะ
กินคนเดียวอย่า แม่กับน้องรัดไปว่าไปกินอยู่ที่ไหนพี่น้อง
นั่งอยู่นั่งโต๊ะเนาะ
แคม แคมไผ่แดงอยู่ได้
แต่เกือบแต่ใหญ่กันไปเติบโต
ไผ
แต่ใหญ่กันไปเติบโตไปกับเจ้า
ไผเลย สบาย
สบาย
ปลากินเผ็ดแท้ ไว้จื้อได้สามตอน แซ่บบ่ยาย เอาไว้บ่อิ่มดอก สิไปกิน
วีมาแล้วคือเขา
กินข้าวผัดต่อแล้ว
คือเขา
กินข้าวผัด
ไม่ใช่
อยู่ทัตตะวัน ทัตตะวันมีคำตอบคันเจ้าอยากรู้ นี่ทุกคน คำสีแก่ช่วงแล้วงับเข้าไป แก่แล้ว
กินแต่ตำเบิดมือเว้ย เนาะ
กินแต่ตำเบิดมื้อทุกคน มื้อนี้ก็คำ คำแซงเลี้ยงตำส้ม
หน้าตัวสิเป็นบักเล่น
น่าสิเป็นตำส้มแหละน่าสิเป็นอันนั้นแหละ
ตำส้มมันคนละ หกสิบปลายพันหารหก
ปลาเจ้าบ่ตำบักหุ่งนี่ เป็นตาแซ่บแท้เนาะ นี่ทุกคน เบิ่งคำไว้ลองชิมเบิ่งก่อนว่าอร่อยบ่เนาะอร่อยคือคนอร่อยคือสิอร่อย
อ๋อยายบ่กินเห็นพ่อแก่เนาะ
<laughs> กินแม่ก็มาอยากปากแตก
กินพ่อแก่อย่ากิน <laughs> ตักไปขนาดนั้นนะ
อืม
สมโพธิตำ
แม่ใหญ่ตำบักหุ่งเบิ่ง
ไม่ใช่หรอกใช่
ของนอก บ่กินมาตำบักหุ่ง
กิน
ทำแพงไปเผาเมียนะทุกคนเนาะ
อิ่มนะกินกินกินเขา
อืม
เด็กอิ่มกินเพื่อนอ่ะ
อิ่มแล้วก่อน
ตะกี้คนกินยังมันยังจะอิ่มนะเอิ้นบ่อิ่ม
มันก็ไปสัญญางไปหาเสือคำแซงมาจากนั้นเนาะ ฮะ กินไปได้จังได้ปลาแดกได้หารสี ฟ้ายังบ่แหละบ่นี่ น้ำซุปบ่นี่
น้ำซุปนะตัวนี้ สมแห้งดิ
ฮะ
สมแห้งพวก
เช้าตำ
ใช่
เอาน้ำตาลใส่ดิ เอาน้ำตาลใส่ให้ฉันหน่อย
ไปกินดอกใส่ ไปเป็นเกณฑ์ใส่กัน ไม่เคย
นี่ มานำกันอยู่แต่ว่าแย่งกันกินเนาะทุกคนเนาะ
สินั่งตัวเดียวมันบ่เบิด
เออ นั่งอยู่หันมันขับด้วยเนาะ
บรรยากาศดีดีเย็นดี
เนาะ
ครอบครัวใหญ่เด้
นั่งอันไหนติดไฟแดงเลยทุกคน ตอนนี้สี่สิบห้าวิ
บ่ได้ซ่อนแต่ผู้บ่าวนี่แหละมาจอดรถไฟแดง
ป้าน้องรัด หยอกผู้บ่าวอีกแล้ว
ครอบครัวอีหยังครอบครัวเฮาครอบครัวใหญ่
อ่าแซ่แม่งบ่เนี่ย บ่เลือจักบ่เลือจักเสียนเลย
บ่ได้จักเสียนเด้อ
ความแดง
ป้าแม่ลูกนี่กินเผ็ดเลย
บ่เผ็ดสั่งอันนี้
บ่ครอบครัวเฮาครอบครัวอีหยัง
ครอบครัวครอบครัวมังม่วนเนาะ ครอบครัวมังม่วนเนาะทุกคนเนาะ บรรยากาศดีเนาะนั่งอยู่นี่เนาะครับ
เย็น
เบิ่งสิบอกพุ่นน่ะเอาอันออกมาพี่ <laughs>
อยู่นี่มันเย็นดีแบบ
นี่ทุกคนทำมานอนกับยายสิริอยู่พุ่นนะ สันเก่าพุ่นไหน
โอ้ สั่งก็มาแล้วค่ะเยอะกัน
<laughs> เออแสนหนึ่งแมน
เฮ้ยมื้อน่ะเฮามานอนเนาะ
อ๋อทุกคนเนาะก็มากินข้าวเนาะพี่น้องเนาะหิวข้าวหอบเด็กเนาะ
เป็นบรรยากาศ
เปลี่ยนบรรยากาศ
เนาะ
แสนหนึ่ง
ได้จีนหมูโลไป
<laughs>
บ้าน
เสียงรถตึกตึกคือโคมทุกคนวันนี้ก็เป็นแม่ค้าหน่อยเนาะมาแต่อ่ามาแต่โรงเรียนนะเนี่ยบ่ทันได้เลิก <laughs> ยังนุ่งเสื้อขาวอยู่ <laughs> ป้าแม่ค้ากินส้ม
ได้เลยเก็บของ
ทิมความฮักลงน้ำเสียงดังตุ้มตุ้มตั้มตั้ม
เย็นดีอยู่นี่โอ้อยากกินมะม่วงก็ต่อยเอาเลยนี่เด้
บ่มีหยังเลย
ฮะ
บ่มีหยัง
อิหยังบ่มีหยัง
บ่มีหยังลมพัดเย็นดี
ลมพัดเย็นดี
ตำบักหุ่งสามัคคีทุกคน
ยืดหนัง
เบิ่งแต่คลิปตัวเองนะหมอนี่ดิดดิสไลค์คลิปคลิปตัวเอง <laughs>
เพิ่มยอดวิวให้เมีย
เออเบิ่งคลิปเมีย
แสนไปหน่อย
เด้อ
เบิ่งวิวได้ เบิ่งวิวได้แซว
คักเนาะคันว่าบรรยากาศยามแลงเนาะ
สองแสนสี่
ยามค่ำจั่งซี้เย็นดี
เบิ่งวิวได้
แสนสอง
ป๊าหนึ่งแสนทุกคนไปเบิ่งเด้อนี่เด้อ
เขาไม่ประมาณเด้
เออเอาไม้ปลามัน
ว่าคลิปก่อน
บ่บรรยากาศอยู่ไร่อยู่นามันก็คัก
ก็สิประมาณนี้แหละทุกคนเนี่ยมากินข้าวกินข้าวเปียกเนาะนะเมาเมาเมาหยังเอ่ยเมาลมเนาะทุกคนเนาะแต่ว่ามาถ่ายบรรยากาศส่ำนี้เนาะทุกคนเนาะเออมื้ออื่นนี่ก็ได้เดินทางกลับบ้านแล้วเนาะพี่น้องเนาะคือว่าแหละคือคำศรีว่าแหละเนาะ
กลับไปทำหน้าที่
มีงานเลี้ยงก็ต้องมีวันเลิกลาคือคำศรีว่านะแต่ว่าเลิกลาในที่นี้มันก็หมายความว่าด้นๆเราก็มา
มื้อหน้ามื้อหน้าก็เรียกกันใหม่
เออมื้อหน้าเราก็ต้องมาพ้อกันใหม่อีกเนาะทุกคนเนาะนี่แหละก็สิประมาณนี้ทุกคนจะได้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดอิหยังก็แล้วแต่เนาะทุกคนเนาะกดให้เลยโลด
รีดไล่ก็รีดโลด
<laughs> บ่กดแต่ dislike เนาะทุกคนเนาะแล้วก็คอมเมนต์ที่สุภาพเนาะพี่น้องเนาะเราจังมีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไปเนาะพี่น้องเนาะอ่านเด้จะได้ก็สิได้อำลาพาจากกันเพียงเท่านี้พี่น้อง อี พี นี้เมียก็กินแต่กินแต่ตำบักหุ่งเนาะทุกคนเนาะกินกินตำเบิดมื้อกินจังได๋ก็ได้ตำ
มันคือแตบ
พบกันคลิปหน้าทุกคนบ๊ายบาย